สวัสดีครับ น้า นักตกปลาทุกท่าน วันนี้ RakKung Fishing พาน้ามาที่ สบายใจโฮมสเตย์นะครับ วันนี้เรามา เป็นช่วงที่น้ำแห้งนะครับ แห้งมากด้วย ตรงจุดนี้นะครับคือ จุดที่คราวที่แล้วเรามาทำคลิป ที่นี่นะครับ คือจุดที่เรามา ตกอยู่ตรงนี้เลยเนี่ยจำต้นไม้ต้นนี้ได้ นี่ครับก็มาดูหมายเดิมนะครับ แต่ว่าตอนนี้น้ำแห้งมากนู่นลงไปนู่นเลยนู่น อยู่ข้างล่างนู้นเลย ก็ ลองดูนะครับว่า จะ มีผลงานอะไรบ้างแต่ว่าที่สอบถามลุงบัวก็คือว่า ปลาตัวไม่ใหญ่นะครับแล้วก็กินตื้น ก็เดี๋ยวยังไงก็ ลองดูสักวันหนึ่งนะครับ ก็วันนี้มาถึงก็เย็นแล้วก็ มาเก็บบรรยากาศให้ดูก่อน นี่ครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ถึงจะตกนะครับ นี่ครับ ห้องน้ำก็ ขึ้นไปเข้าข้างบนเหมือนเดิมนะครับ ถ้าน้ำขึ้นมาเยอะๆก็ ไม่มีปัญหาเท่าไหร่แต่ตอนนี้น้ำลงไปไกลมาก ปวดท้องก็ สตาร์ทรถเร็วหน่อยแล้วกัน โอเค ก็มาดูหน้าหมายไว้นะ เดี๋ยวพอน้ำขึ้น นี่ครับ ลุงบัวเขาตัดเว้าเป็นแบบนี้ รอให้ระดับน้ำได้นะครับมันอยู่ แถวตรงนี้เราก็ค่อยมาตก จำต้นไม้ต้นนี้ไว้ ดูฝนตกหรือเปล่า คืนนี้ เดี๋ยวลงไปดูหน้าหมายข้างล่างกัน ที่หมายก็จะลากไฟไปให้ถึงที่หน้าหมายข้างล่างเลยนะครับผม ค่าหมายหัวละ100 บาทนะครับ หัวละ100 บาท ลากไฟลงไปให้ใช้ถึงหน้าหมายเลย ก็น้าท่านใดสนใจก็ โทรมาสอบถามดูได้นะครับ สบายใจโฮมสเตย์ ก็ฝากกดติดตามคลิป ให้ด้วยนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆในครั้งต่อไปนะครับ ก็พามาดูห้องน้ำนะครับห้องน้ำจะมี2จุด นี่นะครับอันนี้1จุด มี2ห้องครับ ก็ ตอนนี้น้ำลงมากนะครับผม ขึ้นมาจากด้านล่าง นี่เลยนะครับแล้วอีกจุดหนึ่งก็จะอยู่ตรงทางด้านเข้ามาเลย คือทางที่เราขับรถเข้ามา ก็จะมีห้องน้ำครับ จุดนี้จะมีทั้งหมด3ห้องนะครับ ที่เป็นห้องส้วมนะครับ ก็ อยู่ด้านหลังก็จะเป็นห้องอาบน้ำอีก4ห้อง ห้องน้ำเยอะนะครับที่นี่ ก็โอเคเลย เมื่อเช้าเราก็มาใช้บริการกัน นี่ครับอาบน้ำได้ด้วย ฝักบัวนะครับสายชำระ โถนั่งเป็นชักโครก ก็โอเคนะครับสำหรับห้องน้ำ เหมือนกัน แล้วช่วงที่น้ำขึ้นเยอะๆก็ ตรงนี้ก็จะเป็นหมายหนึ่งที่ น้าๆชอบมาเฝ้ากันครับเป็นช่อง นี่นะครับ ดูหน้าหมายกัน เล่นๆไปก่อนครับ รอบนี้เราไม่ได้อยู่ตก พอดีมีธุระด่วนนะครับ เดี๋ยวลงไปเก็บของแล้วก็กลับ เลยมาเดินถ่าย อัปเดตหน้าหมายให้น้าๆดูกันนะครับ เนี่ยลุงบัวทำเป็นช่องไว้อยู่เนี่ย โอ้ครั้งที่แล้วเรามาตรงต้นไม้นู่นเนี่ยฮะ ต้นไม้ต้นนี้เนี่ยเรามาตกอยู่ตรงนี้ นี่วันที่ 13 มิถุนายน 2568 นะครับ ในวันที่น้ำลงเยอะมากๆครับผม ครับผม
ปลาอะไรเอ่ย จม ลงหลุม
เป็นหลุมลงไปเลย
<laughs> เล่น ไม้แรกก็เล่นน้ำแล้วนะ
ตุ้มเป๊ะ
ทีนี้เละมาก น้ำลงเยอะ
โด โอ้
ชะโดตัวแรกค่ะ
ไม้แรก ตรงนั้นมันเป็นหลุม เป็นตอบุ๊บหลุมลงไปเลยอ่ะ โอ้ ไม่ลงไปเอาก็ไม่ได้ตัว ไม่ต้องสวิง โอ้ เฮ้ยปลาช่อนเว้ย ลูกปลาช่อนน่ะ
ปลาช่อนด้วย
ดูดิ
มีปลาช่อนด้วย
เฉยเลยอ่ะ เฮ้ยปลาช่อนกินลำเว้ย ดูดิ เฮ้ยไม่น่าเชื่อ ปลาช่อนน่ะ ตอนแรกนึกว่าชะโด ปลาช่อนนะจ๊ะ นี่ โอ้ เฉยเลย ประมาณ 3-4 ขีดนะครับ ยามเย็นครับเฉยเลย หมานอีกแล้วเมื่อกี้ชะโดไปตัวแล้วอันนี้ปลาช่อน เฉยเลย มาแล้วหางแรก
ปลาอะไรพี่
6 โมงเย็น
ปลาอะไร
เห็นไหม ตัวไม่ใหญ่ ไซส์หมอตะกับ ไม่แห้วแล้วครับ ครับก็หมายสบายใจ โฮมสเตย์นะครับ เรามากันเมื่อวานนี้นะครับกะว่าเดี๋ยววันนี้เช้าจะ ลงตก ก็เผอิญว่า มี ธุระด่วนเข้ามานะครับก็เลยต้องเก็บของกันแต่เช้า ก็มาเก็บบรรยากาศหมายให้น้าๆดูกันอีกครั้งหนึ่งแล้วกันนะครับ ช่วงนี้น้ำแห้งมากเลยครับผม วันนี้วันที่ 13 มิถุนายนนะครับ 2568 น้ำแห้งมาก ตรงนี้นะครับจะเป็นหมายเดิมที่ เคยมาทำคลิปไว้คราวที่แล้วนะครับ ตรงนี้ ตอนนั้นน้ำอยู่ที่ประมาณโคนต้นไม้ตอนนี้นะครับ เลยโคนต้นไม้ขึ้นมาหน่อยหนึ่งเราตั้งเต็นท์กันตรงนี้ แล้วก็ตีไปหาเวิ้งป่าข้างหน้านี่ นี่ให้นาๆดูไว้ก่อนเลยว่าเดี๋ยวน้ำขึ้นมามันจะเป็นแบบไหน นี่นะครับฝั่งตรงข้ามก็จะเป็นหมายไต่บิ๊กนะครับ น้ำแห้งเหมือนกัน หมายบ้านๆขาวๆหมายไต่บิ๊ก นี่ครับตอนนี้น้ำแห้งหมดเลยนะครับ นี่นะครับห้องน้ำก็อยู่ ข้างบนเหมือนเดิม ก็เนื่องจากเรามีภารกิจด่วนเข้ามานะครับเลยต้องถอนกำลัง ก็เสียดายนะครับ แต่เมื่อวานลงตกเล่นๆตอนเย็นมันก็ได้ปลาไซส์ฝ่ามือมาตัวหนึ่งแล้วก็ ปลาช่อนตัวหนึ่ง ก็ชะโดตัวหนึ่งไล่ๆกัน ไว้เดี๋ยวมี โอกาส จะเข้ามา ตกใหม่นะครับที่หมายนี้ สบายใจโฮมสเตย์นะครับ ถ้ารอน้ำขึ้นอีกหน่อยก็คงจะดี หน้าหมายเมื่อวานดูแล้วก็เละหน่อยนะครับผม ว่าถ้าสายลุยก็คงไม่เกี่ยงเท่าไหร่ โอเค ผม